วัสดีครับ ครับ อันนี้ผมกับคุณดาวนะครับวันนี้จะมารักษาทุเรียนที่เป็นไฟทอปธอร่านะครับเนี่ยเดี๋ยวให้คุณดาวซูมดูก่อนเนี่ย อันนี้ ผู้ใหญ่ต้นกี่ปีแล้วนะครับ
ประมาณ4 ปี
ประมาณ4 ปี แต่ถ้าดูตามสายตานี้แล้วคุณดาวแล้วก็น่าจะประมาณสัก2 ปีกว่า3 ปีไม่เกินเนาะ
ค่ะ
แย่หน่อย
ตอนนี้ก็คือสภาพป่วย
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นคนก็ระยะ2แล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาใช้วิธีการรักษาที่ผมใช้กับหลายๆสวนแล้วได้ผลละ แต่วันนี้ก็คือผู้ใหญ่ก็เปิดโอกาสให้ลองดูก่อนนะวันนี้ ถ้ารักษาได้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
อืมค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้เราเราก็ใช้วิธีการรักษาของเราไปก่อนนะครับผม
ดูลักษณะใบนะคะจะเหี่ยวนะคะแล้วก็มียอดเป็นก้านธูป
เนี่ยนะครับเป็นก้านธูป
นะคะ
ใบจะถอดมายอดจะถอดมาแล้ว กิ่งก้านก็จะค่อยๆแห้งลงไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวใบก็จะร่วงหมดเนี่ยครับ
ค่ะ
ใบสภาพใบอย่างนี้นะครับผม สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟท็อปแล้วล่ะเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้ผู้ใหญ่ก็มั่นใจว่าเป็นไฟท็อป แล้วผู้ใหญ่เชิญตรงนี้นิดนึงครับ ผู้ใหญ่ไม่เสียดายเลยครับ ดอกหรือลูกชุดนี้
ไม่เอาไว้แน่
ดูยังไงลูกหนึ่งก็ไม่เอาใช่ไหมผู้ใหญ่
ไม่เอาไว้ตัวนี้
ดูสภาพ
ต้องเอาออก
อันนี้แล้วเนี่ยครับผู้ใหญ่ก็ ดูรับประเมินละสถานการณ์ว่าไม่น่าจะไหวเหมือนกันเนาะ <laughs> ยอมเสียไปก่อนรอบนี้เพราะว่าต้นอื่นๆต้นใหญ่ก็น่าจะมีต้นที่สมบูรณ์พอได้อยู่นะผู้ใหญ่
ใช่
โอ้ครับก็ประมาณสักกี่ต้นครับผู้ใหญ่ที่วันนี้ที่ว่าจะให้ผมกับคุณดาวลองรักษาดู
สัก5-6 ต้นประมาณ
5-6 ต้นโอเคนั่นเดี๋ยวผมจะ
อืม เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันนี้เราลอง
วันนี้วันที่
อีก
วันนี้วันที่
19นะคะ
19 มีนาคม
19อันนี้นะครับถ้ารักษากรณีรักษานะครับเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์พันธุ์633นี่นะครับ
อ่า ไหนขอดูเม็ดหน่อยนะคะโอเค
หว่านนี่นะครับเม็ด หว่านรอบเลยนะครับหว่านรอบทรงพุ่มเลยนะครับเนี่ย ชิดโคนเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรเพราะปุ๋ยเราเป็นปุ๋ยอินทรีย์ 100% อยู่แล้ว วิธีการรักษาก็ใส่อย่างนี้ประมาณ15 วันนะครับ15 วัน2 กิโลเลยนะครับรักษา ถ้าเรา บำรุงทั่วไปเราอาจจะประมาณสัก20 ถึง 30 วันครั้ง
ค่ะ
หว่านได้เลยครับกะได้ครับขาดเกินไม่เป็นไร
อืมรอบทรงพุ่มนะคะรอบทรงพุ่ม
ครับ เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ก็หว่านไปประมาณ2 กิโลต่อต้นสัก15 วัน เนี่ยครับสังเกตได้ถ้าต้นอันนี้4 ปี 4 ปีนี้ก็เป็นดอกแล้วครับตอนนี้เป็นหางแย้ก็มีแล้วเป็นมะเขือพวงใหญ่เนี่ยนะครับเป็นดาวดูนะครับเป็น
อืม ค่ะ
รุ่นมะเขือพวงใหญ่แล้ว
อืมโอเค
จริงๆต้นนี้น่าจะมีลูกได้สัก10 กว่าลูกแล้วล่ะถ้าตามอายุเขาอะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้สภาพอย่างที่บอกกับไฟท็อปลง
คุณได้
ก้านแห้งจะเป็นก้านธูปแล้วก็ใบ เล็กมากเลยครับเนี่ยใบไม่มีความเขียวไม่เหลือง
ใบเพิ่งแตกใบมาใหม่ไหมที่เริ่มร่วงหมดเลย
อืม
อ๋ออันนี้ใบอ๋ออันนี้ใบใหม่ด้วยเหรอครับผม
พอแล้วค่ะผู้ใหญ่ มันจะเกินโลแล้ว
ใบใหม่ก็ยังสภาพใบความ
อืม
ไม่ค่อยดี
สมบูรณ์ก็ไม่มีอยู่ดี
มันจะเหี่ยวๆนะ
ครับ
อืม
คือถ้าใบสมบูรณ์ใบมันจะแผ่แล้วก็ยาวแล้วจะ สีเขียวเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสังเกตใบเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสีเขียวเข้มและใบกลางใบใหญ่อะการสะสมอาหารเขาจะดีเขาจะมีคลอโรฟิลในการสะสมอาหารแล้วก็ จะทำงานสัมพันธ์กับรากดึงอาหารขึ้นไปเลี้ยงทุกส่วนของลำต้นนะครับผมนี่
ค่ะ
คุณดาวถ่ายเลยว่าผู้ใหญ่
อืม
ลงมือเองเลยวันนี้
โอเค เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์เรามาติดตามผลงานเนาะ
อันนี้ ผู้ใหญ่ได้ถึง 2 โลหรือยังครับ
อย่างมา
เลยแล้วล่ะ <laughs> อ๋อประมาณโลนึงค่ะประมาณโลนึง
ฮะ เอา2 โลเลยครับรักษาต้อง2
อืม
โลเลยครับ ปุ๋ยเราไม่ใช่ปุ๋ยเค็มไม่มีปัญหาครับ รักษาแล้วก็ให้น้ำสักวันละครั้งเลยนะผู้ใหญ่เนาะ
ทีนี้จะเว้นวันอยู่
อืม
อ๋อตอนนี้วันเว้นวันอยู่นะครับ
โอเค
ครับ
นั่นนะ ควรจะแช่น้ำบ้างหรือเปล่า
อ่าโอเค
โอเคคุณดาวก็เดี๋ยว
ค่ะ
อีก15 วันนะผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตามผลงานก็ดูปฏิกิริยาดูการพัฒนาของต้นนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเนาะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันนะคะ
งั้นพอ